ฮัลโหล ของไปแล้วนะ แล้วมึงอย่าเบี้ยวกูล่ะ
แม่ฝากหนูเอามาให้
หนูรู้ไหมว่าไอ้นี่มันคืออะไร
ลูกอมไง แม่บอกว่าลูกของลุงกำลังจะตาย ต้องเอาลูกอมไปให้กิน
ในปัจจุบันนี้ผู้ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้นทั้งผู้ค้าผู้เสพ ต่างก็หาวิธีการต่างๆเพื่อหลบเลี่ยงการถูกจับกุมจากเจ้าหน้าที่อย่างที่เราคาดไม่ถึงครับ อย่างเช่นกรณีที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้เขาใช้เด็กอายุเพียงสี่ขวบเป็นคนส่งยา เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ครับ
ก้อยเข้าบ้านลูก อีก้อยเข้าบ้าน อีก้อยกูบอกให้เข้าบ้านไง อีก้อย เอาห่อเนี่ย ไปให้ผู้ชายที่ปากซอย บอกว่าแม่ให้เอามาให้
ไม่เอาก้อยกลัว
กลัวบ้าอะไรกลัวแล้วจะเอาอะไรกินฮะบอกให้ไปไงมึงจะไปหรือไม่ไป มึงจะไปไหมฮะจะไปไหมจะไปไหมฮะจะไปไหมจะไปไหม ก้อย ฟังแม่นะลูก ในห่อนี้มันเป็นลูกอม เพื่อนของแม่น่ะต้องเอาไปให้ลูกเขากิน ลูกเขากำลังจะตายก้อยไม่สงสารเขาเหรอ
ลูกอมเหรอ
ใช่ลูกอม ถ้าก้อยไม่เอาไปให้เขากินเนี่ยเขาต้องตายแน่ๆเลยรู้ไหม เอาไป นี่ แล้วก่อนที่จะให้ลุงเขาเนี่ย เอาเงินค่าลูกอมมาก่อนนะ เพราะว่าลูกอมนะมันแพงนะลูก นะขี่จักรยานไปเลย นะ นะ ฮัลโหล ของไปแล้วนะ แล้วมึงอย่าเบี้ยวกูล่ะ มึงรู้ใช่ไหม ใครเล่นไม่ซื่อกับกูอ่ะแล้วจบยังไง
เอานะเจ๊ไม่เบี้ยวหรอกนะ รีบมาเถอะ
หมวดครับ จากบ้านมาถึงนี่ก็ไม่น่านานขนาดนั้นครับหมวด
นั่นสิ เอ๊ะ เดี๋ยวพวกมันจะไหวตัวทัน
หมวดครับ หมวดดูนู่นครับหมวด นู่นครับ
อย่าเพิ่งเคลื่อนไหวนะ
แม่ฝากหนูเอามาให้ แม่บอกว่าลุงต้องให้เงินก่อนเพราะมันแพง
หนู หนูรู้ไหมว่าไอ้นี่มันคืออะไร
ลูกอมไง แม่บอกว่าลูกของลุงกำลังจะตาย ต้องเอาลูกอมไปให้กิน
ลูกอมงั้น
อ้าวทำไมเพิ่งมาให้อีก้อย ตายหาที่ไหนมาเนี่ยฮะ ได้เงินมาหรือเปล่า มาสิ เสื่องนะอีนี่ อ้าวไปยืนมองอยู่ที่มันถีบ ไปตายหาที่ไหนก็ไปไป
หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไป
ปล่อยกูสิจับกูทำไมเนี่ย
ทำผิดกฎหมายก็ต้องจับสิ
กูไม่ผิดกูไม่ได้ทำอะไรปล่อยกู
ไม่ผิดแล้วหนีทำไม ไป
ปล่อย ปล่อยสิ ปล่อยกูสิกูผิดอะไรเนี่ยจับกูทำไมปล่อย
หมดครับหมด
ไง
ผมเพิ่งเจอยาบ้าซองหนึ่งใต้ทีวีครับ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวไม่ใช่ของกู กูไม่เกี่ยว
มา พาตัวไปโรงพัก
ครับหมด
ไป
ไป
กูไม่ไปปล่อยกูสิ
ไป ไป ไปคุยกันที่โรงพัก
ไป อีก้อยอีก้อย
ไปนะ
บอกตำรวจมาจับกูใช่ไหม
ไปเถอะ
อีลูกแหวนอีก้อย
นี่เลยไปคุยที่โรงพัก
อีก้อย
ก้อย
พอพักหนึ่งก็มี เด็กผู้ชายสองคนอายุห้าขวบกับสี่ขวบซ้อนท้ายกันมาเอาของมาให้กับสายลับเรา สายลับก็ให้เงินไป หลังจากนั้นเจ้าที่ก็เลย ควบคุมตัวเด็กแล้วก็สอบถามเด็กก็บอกว่าน้าให้เอาลูกอมมาให้ไม่รู้หรอกเป็นอะไรแล้วเราก็ตามเข้าไปแสดงตัวแล้วก็จับกุมผู้หญิงคนนี้ เขาก็รับสารภาพว่าเขา เคยใช้เด็กอย่างเงี้ยมาหลายหนแล้ว
จากเรื่องราวที่กล่าวมาเราเห็นอย่างชัดเจนว่าผู้เป็นแม่นั้นขาดสติ เห็นแก่เงิน เห็นแก่ยา แล้วก็หลงลืม เห็นแก่ลูกในไส้ผู้เป็นที่รักของตัวเอง ในที่สุดก็นำมาซึ่งโศกนาฏกรรม ก็เป็นสาเหตุให้เกิดความล่มสลายของสถาบันครอบครัว เพราะฉะนั้นจากอุทาหรณ์ที่กล่าวมาทำให้อาตมาภาพสรุปได้อย่างหนึ่งว่า ยาเสพติดนั้นทำลายทั้งโดยตรง คือทำลายไปที่ตัวสุขภาพ ทำลายไปที่ตัวสติสัมปชัญญะโดยตรง และทำลายโดยอ้อม นั่นก็คือใครก็ตามเข้ามาในรัศมีของมัน จะได้รับผลร้ายทั้งหมดทั้งสิ้น
จากเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้นสามารถทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เด็กวัยเพียงสี่ขวบก็ยังถูกชักนำมาใช้เป็นเครื่องมือ แต่ถ้าหากว่าเราร่วมมือกันสอดส่องดูแลแจ้งเบาะแสให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ เหตุการณ์อันน่าหดหู่เช่นนี้ก็จะเบาบางลง ช่วยกันนะครับ
แจ้งเบาะแสยาเสพติดได้ที่ไหน หนึ่ง แจ้งผ่านสายด่วน หนึ่งสามแปดหก สำนักงานปปส สอง ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานปปส ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ็น ซี บี ดอท go ที เอช สาม ผ่านตู้ปนหนึ่งสองสาม สามเสนในพญาไทกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ แจ้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เช่น สถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอ ห้า ส่งจดหมายแจ้ง สำนักงานปปส เลขที่ ห้า ถนนดินแดง แขวงสามเสนใน เขตพญาไทกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หก เดินทางมาแจ้งด้วยตนเองที่ สำนักงานปปส เมื่อพบผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด แจ้งหรือร้องเรียนมาที่ ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนยาเสพติด หนึ่งสามแปดหก แจ้งเบาะแสยาเสพติด โทร หนึ่งสามแปดหก สำนักงานปปส มุ่งมั่น แก้ไข ขจัดภัยยาเสพติด